สวัสดีครับ ผมดรวิษณุอ๋องสกุลนะครับ เป็นผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาสกลนครพัฒนศิลป์ครับ หรือชื่อย่อ เอส พี อี ซี นะครับ SPEC นะครับ เป็นชื่อย่อของวิทยาลัย วิทยาลัยของเราในปีนี้ได้ทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับทางมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับ ในการเปิดหลักสูตร ผู้ประกอบการโลจิสติกส์นะครับ หรือการเป็นเรียนการเป็นผู้ประกอบการ โดยหลักสูตรปริญญาตรีเนี่ยความจริงแล้วจังหวัดสกลนครเนี่ยมีมหาวิทยาลัยจำนวน สาม แห่งด้วยกันนะครับ ทั้ง สาม มหาวิทยาลัยต่างมีหลักสูตรและมีความโดดเด่นแตกต่างกันออกไป แต่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนี้นะครับ จะมีความโดดเด่นด้านการค้าการลงทุนนะครับ การขนถ่ายสินค้า การทำโลจิสติก มีความเชี่ยวชาญและก็เครือข่ายที่จำนวนมากนะครับ เนื่องจากการขยายตัวของการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่นะครับของจังหวัดสกลนครและพื้นที่ใกล้เคียงอย่างจังหวัดหนองคาย ที่เร็วๆนี้จะมีรถไฟฟ้าความเร็วสูงและรถไฟลาวจีนนะครับ จะก่อให้เกิดการขยายตัวของเศรษฐกิจในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นจำนวนมาก แต่เรายังขาดบุคลากรนะครับที่จะมาตอบสนองการเปลี่ยนแปลงนี้ ก็หวังว่าโครงการนี้นะครับจะสามารถผลิตบัณฑิตนะครับที่มาตอบสนองกับการเปลี่ยนแปลงของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยสร้างผู้ประกอบการหรือผู้ที่เป็นนักโลจิสติก แต่ละด้านแต่ละสาขานี้นะครับ เป็นสาขาที่สำคัญ เป็นสาขาที่มีค่าตอบแทนสูง หรือความก้าวหน้าในวิชาชีพนะครับ วิทยาลัยเราเปิดแล้วนะครับ ตอนนี้เราเปิดรับสมัครนะครับ นักศึกษาระดับปริญญาตรีด้วยนะครับ โดยทำการความร่วมมือนะครับ ร่วมกับมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ผมเองก็อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้นะครับ มาเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จร่วมกันนะครับ ขอเชิญผู้ที่สนใจนะครับ เข้ามาสมัครได้ที่วิทยาลัยนะครับ หรือสามารถสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า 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 ศูนย์ เจ็ด หก ทุกวันทำการนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จในอนาคตที่จะมาถึงเร็วๆนี้ครับ สวัสดีครับ